พระบรมราโชบาย ด้านการศึกษา ในหลวงรัชกาลที่ สิบ เรื่องแสงมหาพระบรมราโชบาย น้อมนำการศึกษาสู่การปฏิบัติ ตามรอยพระยุคลบาท ด้านพลเมืองดี
เฮ้ยเพื่อนเก็บขยะทำไมไม่ต้องเก็บหรอกให้แม่บ้านเขาเก็บเราไม่ใช่แม่บ้าน
เออว่ะ อายเพื่อน เดี๋ยวแม่บ้านเค้าก็มาเก็บอยู่แล้วแหละ
เฮ้ยเพื่อนเก็บขยะทำไมไม่ต้องเก็บหรอกให้แม่บ้านเขาเก็บเราไม่ใช่แม่บ้าน
เอ้ากล้าว
สวัสดีครับ
ดีครับทำไมเธอไม่เก็บขยะเมื่อกี้ครูเห็นเธอกำลังจะเก็บขยะอยู่
เมื่อกี้ตอนแรกผมเก็บแล้วครับแต่เพื่อนบอกว่าไม่ใช่หน้าที่ของผมครับเขาให้แม่บ้านมาทำ
อ๋อ
แล้วผมก็อาย
อ๋อเธอไม่ต้องไปอายสำหรับเธอเนี่ยถ้าเธอทำความดีเนี่ยเธอไม่ต้องไปอายเลยสำหรับการเก็บขยะเนี่ยเพื่อช่วยลดมลภาวะโลกร้อนแล้วก็ช่วยเอ่อให้เธอเนี่ยเป็นพลเมืองดีสำหรับสังคมต่อไปถ้าเธอทำแบบนี้นะ รุ่นน้องเนี่ยก็จะเห็นเธอเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีนะครับเราจะต้องเป็นแบบอย่างให้กับรุ่นน้องแล้วก็เราจะได้สร้างความดีไปในตัวด้วยสำหรับนักเรียนรุ่นน้องที่จะเห็นเธอในรุ่นต่อๆไปเนี่ย เขาจะเห็นเธอว่าเออเธอเป็นคนดีนะเธอเก็บขยะเธอช่วยลดขยะภายในโรงเรียนทำให้ขยะเนี่ยไม่มีในโรงเรียนนะครับทำให้หน้าห้องหรือว่านอกห้องเนี่ยสะอาดนะครับ จะเป็น เรื่องที่ดีมากถ้าเธอเก็บนะครับเธอไม่ต้องไปกลัวคำล้อพวกนี้ ครับครูขอฝากไว้นะเธอเก็บด้วยนะเดี๋ยวนะครับ
ได้ครับ ขอบคุณครับ
หลังจากนั้นกล้าวก็เห็นเพื่อนคนหนึ่งเก็บขยะอยู่ กล้าวก็เข้ามาเก็บขยะช่วยเพื่อน โดยที่ไม่ต้องให้ใครมาบอกให้กล้าวเก็บเลย นี่แหละคือจุดเริ่มต้นประกายไฟเล็กๆ ที่ทำให้กล้าวเข้าสู่พลเมืองดี มีความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม ทำหน้าที่เป็นพลเมืองดีด้วยความเต็มใจ มีจิตอาสาในการช่วยเหลือสังคมโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ทำด้วยความเต็มใจ กล้ารู้จักแยกแยะผิดชอบชั่วดีปฏิบัติแต่สิ่งที่ถูกต้องดีงามและปฏิเสธสิ่งที่ไม่ดี มีน้ำใจและความเอื้ออาทรต่อประโยชน์ส่วนรวม สิ่งนี้แหละคือการส่งเสริมให้กล้าวเป็นพลเมืองดีในสังคมต่อไป ครูก็เดินมาดูกำลังจะสั่งให้นักเรียนช่วยกันทำความสะอาด โดยการเก็บขยะในช่วงเย็น แต่แล้วนักเรียนก็รวมตัวกันจัดทำโครงการเก็บขยะขึ้นมา
พี่ก้าวโรงเรียนเรา
ใช่ใช่ขยะเยอะมากเห็นเต็มเลย
เพื่อช่วยลดขยะภายในโรงเรียน
โอ้ใช่ไม่ว่าพลาสติกกระดาษอะไรทิ้งกันว่าโรงเรียนเราไม่เป็นไรเนาะ
เออ เด็กทิ้งเยอะ
นี่ ใช่นี่วันนี้เราเรียกตัวแทนห้องมาแล้วเราจะทำโครงการพี่ก้าว
ได้ได้ได้
เป็นโครงการเก็บขยะเนี่ยร่วมมารณรงค์เนี่ยตัวแทนแต่ละห้องมาพร้อมเพรียงกันตรงเนี้ยเราก็จะ ระดมแต่ละจุดไปเลยว่าเนี่ยเราจะไปเก็บกันตรงไหนบ้างพี่ก้าว
แล้วเราจะจัดกลุ่มกันยังไงดี
อืมจากกลุ่มเนี่ยเราก็แบ่งแบ่งครึ่งครึ่งไปเลยพี่ก้าวแบบว่าคนนี้ไปโซนฝั่งนี้นะคนนี้ไปโซนฝั่งนั้น
ได้ได้ได้
เอออันนี้แบบแผนโครงการพี่ก้าวดู
โอเค นี่อ้าว
นะครับเดี๋ยวเรานะครับก็จะไปทำนะครับโครงการ ร่วมรณรงค์นะครับเก็บขยะเพื่อให้โรงเรียนของเราเนี่ยสวยงามขึ้นนะครับด้วยว่าธรรมชาติโรงเรียนเราไม่เยอะแต่มันมาบดบังด้วยขยะนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปแบ่งกลุ่มกันไปทำเนาะตอนนี้เราก็เป็นชุมนุม
เดี๋ยวก็มีคนมาเก็บเอง
เฮ้ยน้องทิ้งขยะตรงนี้ไม่ได้นะมันไม่ใช่ที่ที่ควรจะทิ้ง นะนี่ไปเก็บเลยไปเก็บเลย
ไปเก็บเร็ว
อย่ายืนเฉยกันอยู่สิไปเก็บเนี่ยโรงเรียนเราจะได้สะอาด
แล้วถังขยะก็อยู่ตรงนี้
นี่อยู่ใกล้ๆด้วย เก็บเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่ทิ้งกันนี่เห็นไหมนี่ ครับพี่ ครับไม่เป็นไรนี่ทีหลังอย่าไปที่นะครับอืม
ได้ไม่เป็นไรเนาะ
การเป็นพลเมืองดี เริ่มต้นง่ายๆ แค่ไม่ทิ้งขยะ และช่วยกันรักษาความสะอาด พลเมืองดีไม่ใช่คนเก่งที่สุด แต่คือคนที่เริ่มต้นจากสิ่งที่เล็กที่สุด เพื่อส่วนรวมและสังคม ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ร่วมสร้างสังคมที่น่าอยู่ไปด้วยกันนะครับ